ชื่อ ชื่อชาแพนด้า เนี่ยเหรอ
ชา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 
โอ้อากาศดีมาก อากาศดีมากเพราะอะไร เพราะตอนนี้เที่ยงกว่า เพิ่งจะถึงที่เที่ยว เพิ่งฟื้น ร้าน เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่ร้าน วอฟเฟิล
อ๋ออยู่ตรงนี้ก็ได้
เที่ยงตรง เที่ยง เที่ยงตรงพระอาทิตย์ทำไมไม่อยู่บนหัว
มาลิน เอาเสียงเสียง
อ้าว
เอา
อ้าว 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 นั่นเลยมาก่อน
เก็บคำ
ขอถ่ายได้ไหมริวขอถ่ายอยู่ตรงนั้น
สงสารตาเหลิมจริงเลย
นิ่งนิ่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม
อ่าตาเหลิมมา
ไป แอ๊กแอ๊กหน่อยแอ๊กแอ๊กหน่อย
ลินมา
อยากถ่ายอ่ะ
มาเร็วๆ
เอาคนนั้นได้ป่ะเหมือนไม่ติด
ถ่ายรูปยังกะลิงลังตังตะแจ๊ก
เฮ้ยนี่ เฮ้ยไปซื้อมาม่าหมูสับเซเว่นแจกตะเหลิมดีกว่า
ไม่มี
มันใช่เดินทางนี้จริงๆหรือเปล่า
นี่ไง
เกตเข้าทางนี้
นี่มันจีนไม่ใช่ไทย
ใช่แล้วมั้ง ใช่ ต้องเลี้ยวมาทางนี้
อ้าวตอนคืนมีคอนเสิร์ตอ่ะคืนนี้ ถ้าเราอยู่ยาวเราจะได้ดูแล้ว นะเอาดนตรีไว้ก่อน
เขียนว่าอะไร I love China
อุ้ย
ว้าว
มันมีควันขึ้นเลยอะแม่ร้อนๆขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ น้ำเดือดร้อนเลยร้อน <laughs> ก็ไปดูสิ
มันเป็นน้ำธรรมดาแต่ว่ามันมีควันตกแต่งเฉย ให้ทายว่ามันเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นหรือว่าน้ำ
ถ่ายให้พ่อหน่อย นี่ก็เอามือลงดีๆนะ